สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ SME to AEC Plus นะครับ วันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเทปที่จะมีการต่อยอด ก่อนหน้านี้เราคุยกับหนุ่มน้อยคนหนึ่งเรียกว่าเป็นเชื้อสายญี่ปุ่น มีการทำธุรกิจด้วยตนเอง ใช้งบประมาณตนเอง ล่าสุดเองเนี่ยนะฮะเรียกว่าประสบความสำเร็จส่งผลิตภัณฑ์นั้นร้อยละ เก้าสิบ ส่งให้กับต่างประเทศนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้มีอีกหนึ่งตัวที่เขาภาคภูมิใจเสนอ และเป็นการต่อยอดด้วยกับน้องวรพัฒน์อิวานากะ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
รอบสองแล้ว
ครับ
คือก่อนหน้านี้ย้อนไปหน่อยเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าว
ครับ
ส่งออกต่างประเทศ โอ้โห เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
นะฮะนี่อันนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
วันนี้เป็นตัวอะไร
อันนี้เป็นอ่าสบู่ธรรมชาตินะครับ
ก้อนนี้นะฮะ
ครับผม
สบู่ธรรมชาติ นั่นหมายความว่า นัทกำลังจะบอกว่าปัจจุบันนี้ก็มีที่แบบใช้สารเคมีไม่ธรรมชาติด้วย
ใช่ครับใช่
ถ้าเกิดเราปูพื้นทั่วๆไปก่อนนะสบู่ทั่วไปเป็นยังไงประมาณไหน
ครับ สบู่ทั่วไปก็จะมีการผสมเอ่อเป็นกลิ่นเคมีเป็น
อืม
เอ่อสิ่งที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติครับ ของเรานี่คือเราสกัดจากธรรมชาติครับผม
ครับ
แต่ละสูตรนี่คือมาจากธรรมชาติเลย
อืม ฮะเขาที่บอกว่าเวลาเราใช้สมมตินะ ปัจจุบันนี้พอเราอยู่กับสารเคมีมากนะไปไหนก็สารเคมีสบู่ก้อนสบู่เหลวปัจจุบันนี้ก็มีสารเคมีเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผม
มันจะส่งผลอะไรกับผิวหนังพอเบื้องเบื้องเบื้องต้น
มันจะไม่ได้มันไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นจากธรรมชาติอะครับใช่
อืม
คือบางทีเราล้างสบู่ไปเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยผิวเราตึงนะผิวเราดีนะมันจะทำให้เกิดอ่ามีการเหี่ยวก่อนวัยอันควรใช่ก็คือมันจะไม่ได้เคลือบจริงๆถ้าเป็นสบู่ธรรมชาติเนี่ยคือน้ำมันมันมาจากธรรมชาติมันก็จะให้ความชุ่มชื้นตามที่ผิวเราต้องการ
อืม ครับ อ่า ครับ
ครับผม
แล้วสบู่ตัวนี้ทำมาจากอะไรฮะ ถ้าเราดูด้านใน
ทำมาจากน้ำมันมะพร้าวครับผม
อ๋อ เป็นงานต่อยอดขึ้นมาน้ำมะพร้าว
ใช่ ใช่ครับ
แล้วกรรมวิธีเป็นยังไงบ้างฮะ
กรรมวิธีก็อ่าเอาน้ำมันนะครับ
อืม
มาแล้วก็เอ่อเป็นการเอาน้ำมันมะพร้าวมากับน้ำมันปาล์ม
ครับ
มาแล้วทำให้เกิดเอ่อกลีเซอรีนจากธรรมชาติครับผมแล้วก็ใส่สารสกัดที่เราได้มาจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
อืม อืม
ครับ
จุดเด่นกรรมวิธี ผมเชื่อว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยเยอะมากเหมือนกันนะ แต่จุดเด่นของนัทเอง ที่ว่าทำไมตัวนี้น่าจะ อย่างที่บอกไปผมเคยบอกคุณผู้ชมแล้วว่าน้องคนนี้เด็กคนนี้นะฮะทำแต่ของคุณภาพ
ครับก็คือเอ่อ คุณค่าเนี่ยเราจะเลือกเฉพาะสิ่งที่ดีๆอย่างเช่นสารสกัดจากแครอทเราจะเลือกสารสกัดจากแครอทแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
ครับอะไรที่มีผสมแอลกอฮอล์หรืออะไรที่มีผสมเคมีเราจะไม่เอาเลย
อืม
ครับผม
ครับ อย่างที่เคยบอกไปว่าสบู่เนี่ยบางครั้งถ้าคุณผู้ชมเคยสังเกตเวลาเราอาบน้ำนะ จะมีบางยี่ห้อที่เขาบอกเหมือนจะล้างยากอะ เป็นแบบนั้นไหมฮะ
ครับ ไม่เป็นครับใช่ให้ความรู้สึกเหมือนสบู่ทั่วไปเลยครับใช่
แต่ว่าก็จะทำให้ชุ่มชื้นกว่า
ใช่แต่ถ้าสมมติเอาเอ่อตั้งสบู่ไว้ข้างซิงค์แล้วมีน้ำไหลผ่าน
อืม ครับ
อาจจะมีเอ่อสีของวิตามิน
อืม
ออกมาด้วยใช่เพราะเราใส่วิตามินที่ดีจริงๆครับผมใช่แล้วก็
ครับ แสดงถึงความสดเหมือนกันเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็บรรจุภัณฑ์นี่คือที่ทำเป็นแบบนี้เพราะว่าต้องการไม่ให้แสงแดดเข้าไปใช่เราถึงทำเป็นตัวฟอยล์ใช่ครับ
ฮะ อ๋อ นี่เป็นตัวกันแสงแดด ตัวนี้นี่เริ่มต้นทำมานานหรือยังฮะ สบู่ตัวนี้
อ่าตัวนี้ทำมาไม่นานมากครับประมาณปีหนึ่ง
อืม
ใช่ลูกค้าต่างชาติก็เยอะพอสมควร
เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง ผลตอบรับ
ครับผม
คือคนไทยได้จำหน่ายที่เมืองไทยไหมฮะ
ได้จำหน่ายครับตามแหล่งท่องเที่ยวครับผมมีคน
อืม คนที่เขาใช้แล้วเขากลับมาบอกเราเป็นยังไงบ้าง
เอ่อผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับ
อืม
ใช่แต่ว่าเอ่อมีเรื่องของบรรจุภัณฑ์ว่าเอ๊ะทำไมมองไม่เห็นข้างใน
เออ
เราก็จะบอกเขาประจำว่าเราต้องการที่จะป้องกันแสง ยู วี ไม่ให้เข้าไป
ฮะ
ครับผมเพื่อคงคุณภาพไว้ให้ดีที่สุด
อ๋อแต่บางคนเขาใช้แล้วก็กลับมาบอกนัดเหมือนเดิมว่ามันใช้ดี
ครับ ครับ ดีครับ
แล้วสมมติถ้าเกิดพี่โทษนะ พี่เป็นคนผิวมัน
ครับ
นัดเป็นคนผิวแห้ง แล้วใช้ก้อนเดียวกันมัน
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ฮะ
ครับผมเป็นเอ่อน้ำมันจากธรรมชาติครับผม
อืม
ใช่
แล้วตอนนี้ทำออกมานี่มีกี่รูปแบบใช้กับผิวมันผิวคล้ำดำกร้านขนาดไหนบ้างฮะ
มีเอ่อมีจากน้ำนมข้าวมีเป็นเอ่อผลไม้รวมตัวนี้แล้วก็มีเป็นแครอทครับผมณตอนนี้
อ๋อ คือก็จะมีหลายสีหลายกลิ่น
ครับ
ซึ่งสรรพคุณแตกต่างกันไหมฮะ
สรรพคุณแตกต่างครับ
อ่ะ เริ่มตั้งแต่ไอ้ตัว อันนี้เป็นตัวอะไรฮะ อันนี้เป็น
เอ่อตัวนี้เป็นผลไม้รวมครับ
ผลไม้รวม เราจะดูตรงไหนอันไหนคือผลไม้รวมหรือว่า
ดูตรงสีครับตรงสีใช่ครับ
อ๋อสีอันนี้ถ้าเป็นสีผลไม้รวมจะเป็นลักษณะเหลือง
ใช่ครับ
กับ
ถ้าเป็นเอ่ออันนี้จะเป็นเหลืองเขียวจะเป็นผลไม้รวมถ้าเป็นแครอทจะเป็นสีแครอทเลยจะเป็น
อ๋อ
ครับผมสีส้มแครอทแล้วก็สีน้ำนมข้าวจะเป็นสีขาวนะครับ
ครับ
ครับผม
แต่ละสรรพคุณอย่างที่บอกไปอันนี้เป็นแครอทนะใช่ไหมฮะเป็นผลไม้รวม
อ่าผลไม้รวม
ผลไม้รวมช่วยในเรื่องของ
ครับ เอ่อบำรุงผิว
บำรุงผิวแครอท
ครับผม แครอทจะช่วยเอ่อขจัดเซลล์ผิว
ขจัดเซลล์ผิว
ใช่ครับ
อ๋อผิวที่มันตายๆแล้วมันลอกออกมาแบบนั้น
ใช่ใช่แล้วก็
มันก็จะหลุดออกไป
ครับ
และอีกตัวหนึ่งคือ
เอ่อน้ำนมข้าว
น้ำนมข้าว อันนี้ช่วยในเรื่องของอะไรน้ำนมข้าว
ใช่ เอ่อผิวกระจ่างใสครับผม
อ๋อจะเป็นแบบกระจ่าง
ใช่ครับ
โอ้ฮะ สามตัวนี้ผลตอบรับอันไหนค่อนข้างที่จะ
น้ำนมข้าวครับน้ำนมข้าวได้รับผลตอบรับที่ดีที่สุด
นิยมกัน อืม นะฮะ
ครับ
คือแล้วร้านที่เราวางในกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะหรือยัง
เอ่อขยายเรื่อยๆนะครับ
อืม
ขยายเรื่อยๆใช่ครับ
ส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้ามารับซื้อของเราเนี่ยส่วนใหญ่ เขาซื้อแบบไหนแบบแบบไหนล็อตใหญ่ๆหรือว่าเริ่มจะทยอยทยอย
ซื้อเป็นล็อตใหญ่ครับ ส่วนใหญ่เอาไปเอ่อเพื่อเป็นของสัมมนาคุณใช่ครับให้กับเพื่อนฝูงหรือตามงาน
อืม ครับ
ครับ
แสดงว่าราคาไม่แพงอะสิ
ไม่แพงครับ
อย่างก้อนนี้ตกประมาณเท่าไหร่
ก้อนนี้หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาท
ครับผม
ใช้ได้นานไหมฮะก้อนหนึ่ง
ใช้ได้นานนะครับ
นะฮะ
ครับ
เพราะว่าปกติ
เป็นสบู่ก้อนใหญ่นะครับ
อ๋อข้างในก็ก้อนใหญ่เหมือนกันเพราะปกติเนี่ยเวลาเวลาเรา
ใช่ใช่
ไปซื้ออย่างนี้นะฮะได้ประมาณแค่เดือนสองเดือนอันนี้เรียกว่าทาหน้าด้วยทาตัวได้ด้วย
ได้ครับได้ครับ เป็นสบู่ธรรมชาติครับ
ฮะ
ใช่ใช้แล้วจะไม่รู้สึกเอ่อตึงมากเกิน
ครับ
ครับผม
บางคนบอกผิวแพ้ง่ายอ่ะเพราะว่าบางคนบอกแหมถ้าเกิดเอาสบู่ถูตัวแล้วมาถูหน้าผดขึ้นอย่างนี้มีไหม
ครับ ครับไม่มีครับ
อืม
ครับ
เรียกว่าของเรารับประกัน
เป็นครับผมสบู่ธรรมชาติส่วนใหญ่จะได้ผลตอบรับที่ดีกว่าสบู่เคมี
อืม
ครับผม
ครับตอนนี้วางเป้าหมายอนาคตยังไงบ้างสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ก็เอ่อ วางเป้าหมายไว้อยากกระจายให้ทั่วอาเซียนก่อน
อืม
ครับผม
มีการเจาะจงไหมฮะตอนนี้เริ่มทำ planning จะไปประเทศไหนก่อน มีการทำ research ไหมฮะ
อ่า ยังเลยครับใช่ไปรอบๆประเทศไทยก่อนครับผม
อืม ก็คือบางครั้งอาจจะเป็นตัวแทนคนไทยก็ได้หรือชาวต่างชาติก็ได้
ได้ครับ
นะฮะเอาตอนนี้ใครสนใจอย่างที่บอกไปว่าคือด้วยสรรพคุณแล้วผมมองว่ามันยอดเยี่ยมมาก เขาสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ไหนบ้างฮะเนี่ย
ทางเว็บไซต์อ่าทิ้งไว้ท้ายรายการเลยครับ
อืมนะฮะเราก็จะมีขึ้นให้ผู้ชมได้เห็นกันด้วยนะครับเอาละฮะสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจเหมือนเราบ้างครับ
ครับ ครับผม ฝากถึงพี่ๆน้องๆนะครับก็ อยากให้อ่า มีความตั้งใจในการทำอะไรอย่างหนึ่งแล้วก็เอ่อพยายามทำอย่างเต็มที่ ครับผมก็จะได้เรียนรู้ต่อให้มันไม่สำเร็จก็จะได้เรียนรู้แล้วก็เอามาเอ่อแก้ไขครับผม
เอาละครับนี่คือหนุ่มน้อยวรพัฒน์อิวานากะ
ครับ
ซึ่งผมบอกได้คำเดียวครับว่าคนนี้เนี่ยนะฮะเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากและที่สำคัญตอนนี้เริ่มที่จะก้าวเข้าไปเรื่อยๆเป็นหนุ่มธุรกิจนะฮะเป็นว่าเดี๋ยวขอประสบความสำเร็จแล้วกัน
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
นะครับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณคุณนะครับเอาคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะหรือติชมรายการนะครับก็สามารถเขียนกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็เช่นเคยกับพบกับเราแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกวันแล้วก็เวลาเดียวกันนี้วันนี้เราสองคนลากันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ